ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นะคะได้ยิน นะคะได้ยิน
เนี่ย เมื่อนักข่าวถามว่าตอนนี้หุ้นลงไปพันสองแล้วนะคะนายกก็ทำปาก ยิ้มยิ้มเสียยิ้ม นายกก็เสียยิ้ม โอ้ยน่าสงสารประเทศไทย นะครับกูเหลือโตนเด้เหลือโตนประเทศไทยมีนายกแบบนี้ โอ้ย มันจะเหลือมันจะเหลือแล้วประเทศนี้คงคงคงไม่เหลืออะไรแล้วมั้งนะ ผู้นำโง่เราจะตายกันหมดเนี่ยนะคำที่เคยว่าลุงตู่เนี่ยอ่า นะไอ้พวกแสดงช่วยช่วยมาช่วยมาติดแฮชแท็กนี้เหรอพอนองอเราจะต่อกนมเนี่ยไอ้พวกดาลงดาราทั้งหลายเนี่ยนะ เออหายหัวไปไหนหมดวะ นะช่วยช่วยออกมาคอเอาหน่อยสิเศรษฐกิจแย่นะหุ้นดิ่งขนาดนี้ นะหายหัวไปไหนกันหมด นะครับโอ้โห นายกก็ตอบไม่ได้นายกก็ทำปากแบะแบะเฮ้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  อะไรวะ เฮ้ หนักกว่าไอ้ปูอีกนะท่านผู้ชม นะไอ้ปูยังหันซ้ายหันขวาถามอ๋ออะไรนะคะอ๋ออย่างนี้ค่ะอ๋ออะไรนะคะอะไรนะคะ อันนี้ตอบไม่ได้เลย นะ โอ้ตระกูลนี้จะทำประเทศชิบหายแล้วละมั้งนี่ตระกูลนี้ นะครับเออ คนนี้คนคนเสื้อแดงว่าไงคนเสื้อแดงนะ ชอบใช่ไหมนายกแบบนี้นายกเอ่อคนเสื้อแดงบอกอุ้ยน่ารักมากค่ะท่านคนเสื้อแดง <laughs> นางแบกนายแบกทั้งหลายก็พากันอวยชมโอ้ยมันเป็นแล้วก็โทษลุงตู่นะตามสูตรนะครับอวยชมนายกคุณหนูเสร็จแล้วก็โทษลุงตู่ นะ คุณนึกอะไรไม่ออกกูโทษลุงตู่ มันเป็นเพราะลุงตู่นั่นแหละทำมา แปดเก้า ปีมันก็เลยแย่นี่โทษลุงตู่ ตามสูตร นะครับ เอ้ย นะนี่ฮะนายนี่แหละนายกลูกคุณหนู นะครับไม่รู้เรื่องรู้ราว นะตอบอะไรก็ไม่ได้ เออจะนำพาประเทศชาติไปได้สักกี่น้ำเนาะ นะจะอยู่กันได้สักกี่น้ำเนาะอยากจะรู้จริงๆนะครับ เออ เห็นแววว่ายังอ่ะเห็นแววความ อะไรนะมีอยู่มีกินมีใช้มีเขียดมีสังกะสีไหมล่ะเห็นเห็นได้กลิ่นความเจริญยังอ่ะ เออ นะครับ นะ ได้กินอยู่ดีกินดียังอ่า อ่า น่าเวทนา นะ โอ้ยหนักแล้วหนักแล้วนะครับปัญหาสารพัดนะ ทั้งข้าวข้าวก็ไปหาว่าชาวนาอะไรนะต้องไปอุดหนุนเยียวยาชาวนาทุกปีเลยเหรอ ลองลองผู้ช่วย เออ นะมันสำปะหลังก็ลงน้ำมันปาล์มก็ขึ้นโอ้โห นะครับ เออเอาเข้าไป นะเฮ้เฮ้เฮ้ ตอบอะไรก็ไม่ได้ก็เฮ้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  โอ้ย นะ ว่าไงล่ะนะครับ คนเสื้อแดง สงสารประเทศ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ